วันนี้เวลา 16:05 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังศูนย์การค้า ดิ เอ็มควอเทียร์ เขตวัฒนาทรงเปิดงานสืบสานใจหัตถศิลป์ไทยสู่สากล Emporium EmQuartier Sense of Thai จัดโดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและหน่วยงานต่างๆ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 รวมทั้งเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานในโครงการศูนย์ศิลปาชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงสืบสานอนุรักษ์ผ้าไทยงานด้านศิลปหัตถกรรมในโครงการศูนย์ศิลปาชีพเพื่อส่งเสริมให้เกิดการกระจายรายได้สร้างความยั่งยืนให้แก่ประสบนิกรไทยและยกระดับภาพลักษณ์งานหัตถศิลป์ไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับสากล โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์ Sense of Thai ซึ่ง 6 ดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศไทยได้ใช้ผ้าไทยจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสร้างสรรค์โดยใช้แนวทางจากหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 2 Thai Textile Trend Books Autumn Winter 2022-2023 ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญามีพระดำริให้จัดทำขึ้นโดยรวบรวมข้อมูลตั้งแต่ประเภทเนื้อผ้าการเลือกสีการออกแบบลวดลายรวมถึงแนวโน้มความเป็นไปในอนาคตของอุตสาหกรรมแฟชั่นเพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถนำข้อมูลไปประยุกต์ใช้กับงานผ้าไทยได้อย่างมีทิศทาง จากนั้นทอดพระเนตรโซนไทยคราฟต์แฟร์ที่มีผลิตภัณฑ์ผ้าไทยโบราณและสินค้าหัตถกรรมชุมชนอาทิผลิตภัณฑ์ผ้าไหมผ้ายกเครื่องจักสานหญ้าลิเภาไม้แกะสลักและงานเซรามิกจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมาจำหน่าย รวมทั้งนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสืบสานใจหัตถศิลป์ไทยสู่สากลซึ่งมีพระราชปณิธานในการส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกคนเห็นคุณค่าของผ้าไทยและหัตถศิลป์ไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติให้เกิดการอนุรักษ์สืบสานรักษาและต่อยอดมรดกภูมิปัญญาให้คงอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทยและก้าวไกลไปสู่ระดับสากลโดยผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ 14 สิงหาคมนี้